สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ แต่ก็คิดว่าวิธีการเนี้ยที่ผมอยากจะมาแบ่งปันเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบว่าใช้โปรแกรมนะครับผม Word ในการทำงานเอกสารเนาะก็วิธีที่ผมจะมาแบ่งปันเนี่ยก็คือวิธีการกดเขาเรียกว่าขึ้นหน้าขึ้นหน้าใหม่นะครับอ่าแล้วแบบว่าเราอยากจะแทรกเนื้อหาลงไป โดยที่เนื้อหาที่อยู่ในหน้านี้จะไม่ขยับนะครับอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการนะครับ วิธีการก็คือเราก็เอาเคอร์เซอร์เนี่ยนะครับมาอยู่ในหน้าประโยคที่เราต้องการจะขึ้นบรรทัดใหม่เนาะแบบขึ้นบรรทัดไปอยู่หน้าต่อไปนะครับ ให้เรากด Ctrl Enter นะครับผมอ่ามันก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนาะแล้วถ้าสมมุติเราพิมพ์อะไรไปเนี่ยอ่ามันก็ไม่ขยับนะครับผมหรือถ้าเราแบบว่าอย่างนี้นะครับผมอ่าแค่นี้นะครับผมก็วิธีก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆใน TikTok นะครับผมก็ผมก็อยากเอาวิธีเนี้ยมาเอ่อมาแบ่งปันใน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของเอ่อการตัดต่อวิดีโอใน Premiere Pro หรือ After Effects ก็ฝากกดติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ